สวัสดีจ้าวันนี้ก็วัดดอนขนาดเขามีงานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะเขาก็มีงานรถเยอะแยะเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่วัดดอนขนาดนะคะ แล้วก็มีรถเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ย ร้านค้าขายของนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันแม่นะคะ แล้วก็มีทัวร์มีอะไรมาลงเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ ของขาย เต็มไปหมดเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีของขายนะคะ เป็นตลาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นู้นนะคะ มีส้มโอด้วยนะคะ แตงโม ที่นี่วัดดอนขนาดนะคะ นี่เขามีงานวันแม่นะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เนี่ยค่ะ มีทัวร์มาลงเต็มเลยนะคะ เนี่ย วัดนี้ก็เป็นวัดที่น่า เที่ยวแล้วก็น่ามาสักการะบูชาวัดหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เขาปรับปรุงพัฒนาใหม่ เพื่อนบ้านเรามาเยอะเลยนะคะ เห็น ถ่ายรูปกันเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คนเต็มเลยนะคะ คนเยอะมาก เราก็มาทำบุญนะคะ กับ ขอพรพระนะคะ เขาก็จะมีโซนให้ถ่ายรูปนะคะ มีถ้ำพญานาค คนเยอะมาก คนถ่ายรูป ค่ะ ลอดถ้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ ที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยอะค่ะ เยอะมาก แล้วเขาก็ชอบทำบุญนะคะ เขาชอบทำบุญแล้วก็ เยอะมากๆเลยค่ะ มาเป็นทัวร์เลยนะคะ มาเป็นรถทัวร์เลยค่ะ แล้วก็จะแต่งตัวสวยมากเลยนะคะ คน พม่าที่เขาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เขาจะแต่งตัวสวยมาก ค่ะ มีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ก็จะมี ถ้ำพญานาคนะคะ ลอตเตอรี่ขายเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไป ขอพรแล้วก็ไปขอโชคขอลาภ โอ้ค่ะ สนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่นครปฐมนะคะ มีสถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนบ้านเราทั้งนั้นนะคะแต่งตัว เพื่อนบ้านเราแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนบ้านเราค่ะ ตอนนี้มาแต่งเหมือนคนไทยละ ดูไม่ค่อยออก นู่นค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ ดูฝั่งนู้นสิคะนู่น คนเยอะมาก คนเยอะมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขามีสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมก็มาได้นะคะ นู่นนะคะ ดอกไม้นะคะเนี่ย ประดับประดาไว้สวยงามเลย เพื่อนบ้านเราเยอะมากเลยค่ะ มาเป็นทัวร์นะคะ นู่นทัวร์ค่ะ ค่ะนู่น สวยไหมคะ ข้างบนนู่นค่ะ เดี๋ยวก็จะมีถ้ำพญานาคค่ะ นู่นนะคะถ้ำพญานาค อยู่ตรงนู้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สนใจมาเที่ยวก็มาได้นะคะนครปฐมนะคะ ที่นครปฐมนะคะ ขึ้นไปข้างบนได้นะคะนี่ยังไม่เคยขึ้นไปเลย ดูคนสิคะดูคนเยอะมากเลยค่ะ คนมาเที่ยวนะคะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดวันแม่ด้วยนะคะ คนก็เลยเยอะ ตรงนั้นก็จะมีร้านอาหารนะคะมีโซนร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีที่ให้เดินเที่ยวเยอะอะค่ะ ข้างบนก็ขึ้นไปได้นะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะ วันนี้ร้านเปิดนะคะ แต่ว่าแอบมา แวบหนึ่งนะคะ แอบมาเที่ยวแวบ
လက်ကပြဲချသွားခုနတည်းသပင်းလေးတန့်နေတဲ့ပုံစံရိုက်တာပေါ့။
นี่ค่ะทางขึ้น คนเยอะ นี่ถ้ำพญานาคนะคะ ที่นี่นครปฐมนะคะ นครปฐมวัดดอนขนาก
ช่วยไหลแต่สมองเมา
นะคะ เขาก็จะมีที่ไหว้นะคะบูชาดอกไม้แล้วก็ มาไหว้ขอพรนะคะ คนเยอะมาก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ